เอ็งคิดไว้หรือยัง ถ้าเอ็งช่วยภูผาได้แล้วเอ็งจะทำอะไรต่อ
ยังเลยครับ คิดแค่ว่าอยากช่วยชีวิตภูผาให้ได้ก่อน แล้วค่อยว่ากันหลังจากนั้น
จะคลามคนไหนก็เหมือนกัน ทำอะไรไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง
พูดงี้แปลว่าพี่ไทยสนิทกับคลามที่โลกนั้นใช่ไหมเนี่ย พี่ไทย พี่ไทยครับ ไม่ตอบผมอะสนิทไม่สนิทครับ
อืม สนิท
สนิทกันแบบไหนครับ
แบบที่ทำให้ข้ารำคาญในทุกวัน งอแง ซุ่มซ่าม ก่อแต่เรื่อง
ฟังดูเหมือนเป็นการด่ามากกว่าชมนะครับ
แต่ยังไงข้าก็ยังเอ็นดูมัน ส่วนหนึ่งที่ข้าช่วยเอง ก็เพราะว่าข้าคิดถึงคลามคนนั้น
แต่ส่วนพี่ก็แตกต่างจากไอ้ไทยคนนั้นอย่างสิ้นเชิงเลย
ไทยที่เองรู้จักเป็นยังไงหรอ เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
มันคือคนที่ฆ่าแม่ของผมตาย มึงทำแบบนี้ทำไม มึงฆ่าแม่กูทำไม
เสียใจด้วยนะ เรื่องแม่เอง ถึงว่า ตอนที่เองเจอข้าเองถึงได้กลัวข้าขนาดนั้น
ใช่ แต่พอผมยิ่งรู้จักพี่ ผมก็รู้สึกว่าพี่ไม่ใช่ไทยคนนั้น พี่น่ารักกว่ามันเยอะ แปลกเนาะ ทางที่ก็เป็นไทยเหมือนกันแท้ๆ แต่ทำไมดูไม่เหมือนกันเลย
เพราะได้เจอเองไง
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะครับ
เปล่า ไม่มีอะไร
ถ้างั้นกลับกันเถอะครับ หิวแล้วอะ